เป็นไง ตกปุ๊บกัดเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีนานาตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาออกไม้ครับ ช่วงบ่าย 2 บ่าย 3ครับ น้ำคลองเขาแล้วครับ แต่ว่ากระท้อครับ คนตีหลายแฮง โอ้ เฮ็ดคลิปสนั่นสะเทือนครับ เลยบ่ค่อยได้ออกไม้ครับ บ่บูคือแต่ก่อน โอ้ หัวเกือบขาด แต่ออกช่วงค่ำๆนี่นะครับ เวลานะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าน้ำเข้าหนองมันสิกินดีนะ ปลามันหาว แต่ว่าผมก็บ่ทันเขาดอก เขาเลาะกันนะ เมื่อวานผมไปหาขายของเขาเลาะสิดเบ็ดกันมาสั่น นี่นะ เอาสปินมาครับ ผมไปทำคลิปตีเขียดมากอะ โอ้ บ่หมาน เขียดก็มันบ่กินเลยครับ สปินนี่ก็เป็นเบอร์ 1 กับ 1.5 นะครับ พี ทัก 8 รอก 2500 HG คันกะ 86 สองท่อน ลองดูครับมื้อนี้ ลมๆนะ ล่อเหยื่อนะเจมครับ เดี๋ยวสิใส่เหยื่อที่เฮามีก่อนนะครับ หาตัวนี้หน่อยครับ ปลามันหน่อย ช่วงนี้เราก็สูบหนองครับ น้ำเข้าใหม่ ไปลองดูครับ มานี่บ่เคยได้โตเลย มีแต่โดนกัด แต่กันยังไง น้ำไหลมาโดนนี่ อุ้ย ตามครับ แต่บ่กัด มันกัดยากครับไม้ ร่องน้ำไหลนี่น่าโดนครับ เพราะว่าปลามันทอดกินทุกปลา อันนี้โตตูมเนี่ย ถ้ามันโหดนะครับ เมื่อไม้แตกก็บ่ได้ครับ มันจะมา มันมีปลากัดอยู่ เงียบกริบเลย พุ่ม พุ่มจริงๆ แต่ว่ากัดบ่โดน
มาครับ ใส่ยักยางนะมื้อนี้ สลับกับเหยื่อนะ มาเบิ่งว่าสิได้จักโต น้ำก็เข้าใหม่นะ ตีสวนลม ก็จะฟูแหน่จักหน่อย อู้ ปลาแล่นออกแล่นบ่แดกเบ็ด เฮ้ย เหยื่อก็เหยื่อดีบ่แดกได้ไง หมานบ่ เอามันสิได้อยู่ติ ตัวมาในทางเด้ อ๋อ ท่านได้ปลาพอโตเลยบ่ เขามาซิดหลายบ่แถวนี้ บ่ค่อยมี ตัวไปแล้วมาแม่นบ่ทางเทิง อ๋อ ฮะ หน่อยถือบ่นี่ ยักยางนะ ซีจังได๋คือบ่กินโต โตซีจังได๋คือบ่กิน นี่ครับ ยักยางแกขั้นนะ น้อยขนาด เย็ดวะ
นี่ก็ตอนส่ง ได้อยู่ปลาเนี่ย
เรียกตัว
อย่างเงี้ยเขาทำมา
อ้ายได้ผู้เดียว
ไอ้สิบิดแม่งคือหลายดิ หน่อยครับ เฮียก็ยังเรียน แล้วก็ต้องเฮอะ เอาเนี่ย โตไม่ดีครับ เป็นจังได ตกปุ๊บกัดเลยครับ แต่ว่ามันคนละตัวนะครับกับตัวกัดเมื่อกี้ น่าจะมีอีกหลายตัวอยู่ครับแต่ว่าตัวหน่อย แต้มแรกครับ กลัวจะกินได้ เนี่ย ไอ้ตัวแบบนี้ใส่ เย็นเดียว ไม้ ใหญ่ๆป้าใหญ่ เอาไม่อยากอย่างกิน
โอ้ยยักยางกับพวกใหญ่นี่เป็นสองลูก
ท้องโลไอ้ล่ะนี่หอยคนตีไอ้ดอน งอตีอยู่วะ ตัวตีจังไหม
นี่ดอกเดียวนี่
เขาไม่มีไม้เขาเจ้าดอกเขามีแต่ไม้ดวง
เขาตีขึ้น
เขาได้ไปยังเขาก็มาตีแล้วเนาะ ตัวอุ้ยบ่โดน ไม้เดียวเลย ใส่ดีเลยเมื่อกี้ กัดเลยกับไม้เดียว ปุ๊เลย
ไปแล้วปะจ๊ะ
หาขีดอยู่หรอ
อย่างนะพี่
เต็มบกาอีก
เดินหน้าเต็มกำลัง
เคาะน้ำปลาอย่าง ทุ่ม บ่เต็มปากที่ว่าเมื่อกี้วะ
ตีแบบไม้ พี่เขาตีหลังหน้าหลังเดียว
สายมือนะ งานไฟมันมัน เดี๋ยวก็จะกินอยากอยู่เนี่ย ถ้าเขียนยังกัดอยาก หายเลยตัวนี้ ตุ่มเดียว ห้อมเบ็ดมาใส่กับผมมาจับกู ไปจับผักกินเขาแล้ว พึ่มจริง กัดยางไงนะ พึ่มจริงๆครับ แต้มสองครับ โดนจนได้ <laughs> กัดมาเป็นเครื่องโล่
เป็นจีนที่แนวนี่น่ะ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 
<laughs> มึงมองหูว่าใส่เสื้อยังนี่ เหี้ยบ่โดนไม้เดียวเลย ไม้เดียวนี่เพียง โอ้ โอ้ไม้เดียวหาย อะไรกันครับนี่ หาหมูว่า
กูกอยังวะ
ก็ต้นใหม่ไม่ได้ นั่นนะครับวันนี้ก็
เกาะใจเขาไม่ได้
คนละแต้มสองแต้มครับคนมันหลายครับบ่ได้ถ่ายก็มีครับคนซีเต็มเลยเวลาขี่ผ่านเห็นเต็มเลยครับก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่ง ไปปลาใช้สิกัดครับผู้นั้นผู้นี้ก็ตีเนี่ยครับ กินยาไม่ธรรมดา แต่จะดวงเขานำนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ